โรงพยาบาลอุดรธานีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของเขต มีบุคลากร 3,200 กว่าคน มีแพทย์ 250 พยาบาล 1,300 กว่าคน ผู้ป่วยมารับบริการนี้ก็มาก ผู้ป่วยนอกวันหนึ่งประมาณ 4,000 ผู้ป่วยในเนี่ยประมาณ 1,200 เตียง เพราะงั้นเนี่ยการบริหารจัดการคือเราต้องมี หลักอันที่หนึ่งคือข้อมูลจำนวนผู้ใช้บริการ สัดส่วนเทียบยังไงกับบุคลากรที่มีอยู่ อันที่สองก็คือทรัพยากรในเรื่องของสถานที่ นะครับ ห้องตรวจ อุปกรณ์ต่างๆเป็นยังไง อันที่สามคือระบบเดิมที่มีอยู่ รองรับการให้บริการระดับไหน เราก็เอาทั้งหมดเนี่ย มาวิเคราะห์ แล้วทำระบบ flow คือการไหลของผู้ป่วย ก็คือโลจิสติกเนี่ยว่าทำยังไงจะให้ผู้มารับบริการเนี่ยได้รับบริการที่รวดเร็ว ไม่ซ้ำซ้อน ไม่เสียเวลา โรงพยาบาลนี้มีจุดเด่นคือมีทรัพยากรเรื่องบุคคล เรามีแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาเนี่ยอยู่มาก เพราะงั้นเนี่ย จุดเด่นๆก็คือว่าเราจะทำยังไง ให้ความเป็นความเชี่ยวชาญของแพทย์เนี่ย ส่งผ่านไปให้กับประชาชนผู้มารับบริการ เราจะ มุ่งมั่นที่จะดูแล ประชาชนที่มารับบริการในโรงพยาบาลเนี่ยให้เขาหายป่วยกลับไปใช้ชีวิตตามสภาวะปกติได้